คำพูดที่ทุกคนลุกขึ้น เด็กขายตั๋วบอดี้การ์ดรปภทุกคนยืนปรบมือ นะครับ และพอทุกคนนั่งลงเพื่อนๆ พอทุกคนนั่งลงเสร็จ ลุงทรัมป์บอก ผมขอพูดอีกรอบ วันแรกที่ผมได้ตำแหน่งประธานาธิบดี ผมจะไล่แกรี่เกนสเลอร์ออก
Let me say it again. On day one, I will fire Gary Gensler. Whoa.
คนลุกเฮทันที ผมดูจากเมืองไทยกระโดดหมาแมวเห่า นะครับ ท่านบอกว่าผมจะแต่งตั้งคนที่สร้างอนาคตให้อุตสาหกรรมคริปโต ไม่ใช่คนที่ขวางอุตสาหกรรมคริปโต ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการพูดถึงนโยบายที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะถือบิตคอยน์ใน reserve นะพูดแบบคร่าวๆนะครับ จะสร้างงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมคริปโตให้อยู่ในสหรัฐอเมริกา แต่ไม่น่าเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่ทำให้หอประชุมแทบแตกคือการบอกว่า ไล่แกรี่เกนสเลอร์ออก นะครับ คือคนในห้องประชุมเนี่ยผมว่า ไม่ต้องการอะไร ต้องการข้อเดียว ข้อแรกข้อเดียวนะ คือทั้งหมดเนี่ยเรารู้ว่าลุงทรัมป์เป็นนักการเมือง เรารู้ว่าคำพูดการโฆษณาการเสนอนโยบายเนี่ย ในเชิงปฏิบัติ โดยเฉพาะการเอาบิตคอยน์มาเป็น reserve เนี่ยมันต้องผ่านหลายด่าน นะประธานเฟดได้ยินคำนี้เนี่ยร้องจากแน่นอน แต่แกรี่เกนสเลอร์เนี่ยเชื่อว่ายกหูทีเดียว ท่านเคลียร์ออกได้ ทั้งหมดทั้งมวลคร่าวๆประมาณนี้นะครับ